โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เกม Pokemon tcg Pocket ได้มีอัปเดตการ์ดชุดใหม่นะครับ ของซีรีส์ A สอง นะ ก็จะเป็น A สอง เอ นะครับ โดยแพ็คนี้นะครับ ตัวละครโดดเด่นที่มาเนี่ยก็ตามหน้าซองเลยเพื่อนๆ อาเซอุสนะครับ ใช่ไหมชื่อนี้หรือเปล่า <laughs> ผมไม่มั่นใจว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ก็ถ้าเรียกผิดยังไงขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ และแน่นอนการ์ดใหม่มานะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชากันแบบจุกๆ เช่นเคยครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดจนกว่าทองเนี่ยมันจะกดไม่ได้นะ อ๋อใช่แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันนะครับ อันนี้ผมก็กดรับก่อน เพิ่งไปจัดมาเพิ่มนะสำหรับตอนนี้นะครับเกมเนี่ยมันมีแจกกิจกรรมพิเศษด้วยเพื่อนๆ โดยเขาจะแจกซอง starter เริ่มต้นนะครับของ lizardon mewtwo แล้วก็ pikachu นะ ซึ่ง สาม ซองนี้เนี่ยมันจะการันตีเลยว่าในซองเนี่ยจะมีการ์ดระดับ สี่ ดาวเงินขึ้นไปนะครับแน่นอน หนึ่ง ใบนะ พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็นซองกันเกลือเพื่อนๆเออเป็นซองพิเศษนะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะได้จากอีเวนต์นะ เพียงแค่เพื่อนๆ login เท่านั้นนะครับก็จะได้มาเลยนะ จะเป็นอันนี้ครับ Special Gift นะ รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันจะแจกเนื่องในโอกาสฉลองโปเกมอน Day มั้ง เพราะเหมือนเมื่อวานนี้เนี่ยโปเกมอนเขามีประกาศวันโปเกมอน Day นะครับ นอกเหนือจากซองใหม่เนี่ยมันก็ยังมีพวกของขายใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยก็ลองไปจัดดูกันได้นะ เช็คในร้านค้ากันดูนะครับ อ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะมาอัปเดตแบบเร็วๆนะก็คือเดี๋ยวปลายเดือนสามเพื่อนๆรู้สึกว่าระบบ rank เกมโปเกมอนเนี่ยทีมงานเขาจะอัปเดตเข้าเกมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อไต่ rank นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวเตรียม deck กันให้พร้อมนะเพราะซองเสริมนี้มันเทียบเท่ากับซองเซเลบี้เพื่อนๆ แล้วซองใหม่ที่จะมาอีกทีแบบชุดใหญ่เนี่ยน่าจะอีก สอง เดือนเต็มๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับอ่ะก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราเปิดกันค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ก็ไปเลยครับ เริ่มจากซองฟรีครับ ไปสำหรับวันนี้นะครับ การที่ผมอยากได้เนี่ยจะมีเป็นน้องเชมินนะ แล้วก็ลิฟฟอน อ่านว่าชื่อลิฟฟอนหรือเปล่า อีบุยธาตุพืชนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะ คือผมอ่ะชอบโปเกมอนธาตุพืชอยู่แล้ว โอเค เหมือนจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวธาตุเหล็กทำไมมันเยอะจังซองนี้ อ่ะโอเค ไปครับ เปิดฉากเรียบร้อยมา จะบอกว่าเมื่อวานผมดวงดีมากเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าดวงมันยังเหลือถึงวันนี้หรือเปล่านะ โอเค ของจริงนะครับ สิบแพ็คเท่านั้น ไป เริ่มจากนาฬิกาทรายที่ดองมาก่อนนะครับ ขอเสียงขอแสง ถึงแม้จะไม่ได้เปิดนานแต่จำได้ฮึบ โอเคมีเสียงครับประมาณซองที่สี่ซองที่ห้านะแต่ไม่มีแสงเลย อุ้ยอันนี้น่ารักน้องเชอรี่ อุซุบอตอันนี้ชื่ออะไรนะไม่ใช่อุซุบอตดิมันชื่ออะไรนะเรียก ผมจำไม่ได้แล้วเอ้ยโอเคตัวนี้ผมก็ชอบเพื่อนๆ ธาตุพืชนะครับเอาจริงคือโปเกมอนพืชอะผมชอบเกือบหมดอยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีการ์ดสวยหรือเปล่านะต้องต้องไปดูผมยังไม่ได้เช็คเหมือนกัน ไปครับไปเรื่อยๆอันนี้ป่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ trainer trainer ว่าเทรนเนอร์เฮ้ย โหเอาเรื่องเลยว่ะเอาเรื่องเลยมา ฮึบ โอเค อีลิด้านะครับอ่านถูกไหมอ่ะน้องอีลิด้าเหรอ heal สี่สิบ damage สำหรับโปเกมอนที่มี Energy น้ำแปะอยู่นะครับอุ้ย cap ก่อนเลยอันนี้น่าจะแรงอยู่นะผมว่าเพราะว่า heal ธาตุพืชเนี่ยเหมือนคนเขาบอกว่าโกงกันนะครับตอนนี้เหมือนน้ำเนี่ยก็ได้การ์ด heal แรงๆมาแล้วนะ แล้วโปเกมอนน้ำส่วนมากเลือดมันก็เยอะด้วยไง โอเคใบนี้เด็ดใบนี้เด็ดผมน่าจะเอาไปขิงเพื่อนได้ผมมีเพื่อนเขาชอบเล่น deck น้ำอยู่ครับ เอ้ยน้องเชมินอันนี้แบบธรรมดามั้ง โอเคแต่ว่าเราต้องการแบบอันนี้คือสีอะไรอ่ะหนึ่งดาวทองปะ โอเคไปเลยครับ เฮ้ย โอเคอันนี้เชมินหรือเปล่า อืมจากที่ดูรูปเหรอเฮ้ยมีโอกาสนะผมว่า <laughs> มีโอกาสนะฮึบ โอเคไม่ใช่นะครับมาริวนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะอาหารน่ารักจัง โอเคสิบสองแรกถือว่าเริ่มได้ดีครับมีสองดาวมาเอ้ย เดี๋ยวสองดาวทองอีกแล้ว My God My God ทุกคน อันนี้โปเกมอนครับตัวอะไรวะเนี่ยขอลิฟอนได้ไหมอะคือผมอยากได้ลิฟอนมากลิฟอนโคตรสวย ฮึบฮึบ อืมโอเคครับกาชอมนะ เก่งไหมเนี่ย ใช้จี้หนึ่งอันนะครับตีห้าสิบ damage เหรอ Your opponent Pokemon เอ้ยห้าสิบ damage คือตีตัวไหนก็ได้นะครับเอ้ยโอเคอยู่นะผมว่าเก่งอยู่ แต่มันร่างสามเลยอะ เลือดร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ้าทำไมไม่ใช่รีฟอนไม่เป็นไรห้ามบ่นการ์ดดีแบบนี้บ่นไม่ได้เพื่อนๆ โอเคเริ่มต้นโคตรสวยนะครับโคตรสวย อ่ะไปครับ ไปเลย ยกเซต skip เลยแล้วกัน ก็หวังว่า ผมเปิดชุดใหญ่ชุดหนึ่งเนี่ยมันการมันน่าจะเกือบครบได้นะ อ่ะไปครับ คือมันไม่มีการ์ดพวกฟูชิกิดาเนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเยอะนะเปิดเอามาแค่แบบพอเล่นแล้วก็สะสมให้มันแบบครบๆนะครับฮึบ โอเคมีเสียงมีแสง น่าจะอยู่แยกซองกันด้วยนะ แพ็คนี้มีลุ้นนี่ไงอาเซอุสอาเซอุสหรือเปล่าฮึบ อันโนนะครับนึกถึงสมัยเด็กๆเลยอะ เฮ้ยอันนี้ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ สักตัว โอเคอาเซอุสนะครับ อี เอ็กซ์ สวยอยู่นะเนี่ย ไปครับ นี่ไงกาไบร่างสองของกาชอมนะครับ สองห้าไม่มี จิราติน่า มาแล้วครับมาแล้ว ขอเชมินได้ไหมเชมิน โห ไอ้นี่หมาโคตรเท่เอาจริงอาร์เท่มาก อันนี้โจมตีศัตรูหนีไม่ได้นะครับเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ เฮ้ยเชมินเชมินเชมินเปิดเชมินปิดปะเนี่ย ฮึบฮึบ ดี เดี๋ยวว่าส่งไปติด ไปครับเฮ้ยเทรนเนอร์ my god ทุกคนเทรนเนอร์ใบที่สองเฮ้ยวันนี้เอาเรื่องจัด ฮึบ โอเค อาดามันเหรอชื่ออาดามันปะ เท่จัดทำอะไรเนี่ย เอ่อ turn หน้านะครับโปเกมอนเหล็กทุกตัว damage ลบยี่สิบ เดี๋ยวแค่นี้เองเหรอ อืมแต่ว่า ได้อยู่มั้งเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นฮึบ เดี๋ยวนะไอหมานี่มันง่ายเหรอโอ้โหสามตัวติดผมว่าตอนนี้ผมดวงผูกกับหมาแล้วอะ โอเคหมดแล้วครับไป อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเอาจริงได้เทรนเนอร์นี่คือเด็ดเพื่อนๆเพราะเทรนเนอร์การ์ดมันสวยไงถึงแม้ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างน้อยเอามาเก็บอย่างละใบก็ยังดีครับ ไปครับ อืมเข้าคอลเลกชันแบบเร็วฟึบฟึบ เฮ้ยนี่มันได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะหกสิบใบ ไปต่อ ชึบ ขอเสียงขอแสงขอเสียงขอแสงฮึบ โอเคมีเสียงมีแสงเฮ้ยเดี๋ยว เทรนเนอร์ใบที่สามถามจริง โอเค น้องอีลีด้าเหรอผมอ่านถูกใช่ไหมสองใบครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเล่น deck น้ำไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ผม main พืชนะ แต่ถามว่าเล่น deck พืชไหมต้องบอกว่าเล่นแต่ deck ไฟครับฮึบ ต้องบอกว่าผมชอบเล่น deck เร็วดิ มา โหนี่เท่จัดเอ้ยอันนี้มันเป็นธาตุเหล็กแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันเป็นสายฟ้านะครับ ไปครับ น่าจะซองหน้าหรือเปล่ามันมีแสงนะ กลางๆนี่แหละ นั่นไงมาแล้วขอเชมินเชมินมาก่อนสักตัวลูกฮึบ ใบที่สี่ถามจริง โอเคไม่เป็นไรครับเราได้เทรนเนอร์มาสองใบนะ ไปไปไป ได้เทรนเนอร์ใบเดียวก็คุ้มแล้วอะ สองเก้านะครับ ไปเลยน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคเรียบร้อยนะครับได้สองทองหนึ่งหนึ่งทองหนึ่งนะครับ เออไม่เป็นไรผ่านผ่านผ่านอันนี้ก็ผ่าน อัตราความคืบหน้าถือว่าดีมาก เท่าไหร่ละหกสิบสาม นี่ไงห้าสิบแปดจากเจ็ดสิบห้านะครับเท่ากับว่าผมขาดอีกสิบเจ็ดแบบนะสิบเจ็ดแบบฮึบ มาเสียงที่คุ้นเคย ขอเสียงขอแสงขอเสียงขอแสงขอเสียงขอแสงฮึบ โอเคมีแสงสองเสียงหนึ่ง ไปครับ วันนี้บอกเลยห้ามหยุด ต้องเปิดสุดเท่านั้นเอ้ย ได้แล้ว Immersive เชด เอาเรื่อง โอ้โหตอนนี้ที่ผมขาดอย่างเดียวคือการ์ดการ์ดขอบชีสเลยเพื่อนๆขอบชีส โอ้อลังจัด เชดเท่โคตร โหสวยอะสวยมากอันนี้สวยมาก เรียบร้อยอาเซอุสนะครับมาแล้ว Immersive นะ แคปก่อนเลยไปครับ มายังมีให้ลุ้นอีกสองซองมั้ง ถ้ามันไม่มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เรานะ แต่เราตามหาการ์ดใหม่ด้วยนะโอเคอันนี้ อันนี้ อี เอ็กซ์ ครับริฟอน ไอ้จมูก <laughs> ขอริฟอนได้ไหมผมอยากได้ริฟอนยังไม่มีสักใบเลย เชมินด้วยฮึบ ซองเจ็ดโอเค อันนี้มีลุ้น โอเค มาแล้วน้องเชมินผม โอ้โห น่ารักจัด ไปครับ หมดแล้วมะ หรือว่ามีอีก เหลืออีกใบเปล่า สองเก้า ซองสุดท้าย โอเค มีอีกใบครับ เชมินมา เชมิน โอเค น้องคอยนะครับ น้องคอย เอาจริงคอยนี่อยู่ทุกซองเลยนะ อ่ะ ไปครับ จะครบยัง <laughs> อันนี้ครบ เก้าพันห้าร้อย มั้ง โอเค สุดยอดมาก ได้มาอีก สองใบนะครับ ขาดอีก สิบห้า ใบ จัดไป เรายังเหลืออยู่ เรายังเหลืออยู่ เท่าไหร่ เปิดได้อีก เก้าทีเพื่อนๆ โอ้โห สบายๆเลยมา ขอเสียงขอแสง ขอเสียงขอแสง โอเค สองแสง ไปครับ สองแสง น่าจะซองสี่ซองหกมั้ง เฮ้ย มีเสียง มาแล้ว ใบแรก ฮึบ โอเค น้องคอยนะครับ ไปต่อครับ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย นี่ palkia อันใหม่ สองห้า มา เชมิน ถามจริง ทำไมคอยกับหมานี่พอออกปุ๊บมันออกรัวๆ มีอีกไหม อาจจะเหลืออีกใบเปล่าอ่ะ ผมว่าน่าจะมีอีกให้ลุ้นสักใบปะ หมดแล้วเหรอ สองแปด หมดแล้วแน่เลยอ่ะ โอเคครับ น่าจะสองอันเมื่อกี้แหละ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เหมือนได้ใบใหม่ palkia มาอันหนึ่งปะ เนี่ย palkia ใบหนึ่งนะครับ นี่ไง ชุบ เอ้ย สองใบเว้ย หกสิบสองแล้ว ขาดสิบสามใบเพื่อนๆ มาช่วยกันลุ้นหน่อย ฮึบ ตึงตึงตึง จัดไป เสียงแสง เสียงแสง ชัวโอ้โห นั่นไง เริ่มแล้ว อันนี้คือเงียบกริบครับ จะเป็นสิบสองแรกที่ไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า ของวันนี้ เฮ้ย เมื่อกี้หมาอันใหม่ หมาแบบธรรมดานะครับแบบการ์ดสวยนี่เราได้ไปสี่ใบแล้วนะ <laughs> แบบธรรมดาเพิ่งมาใบแรก สองห้าผมว่าไม่มีแน่เลยอันเนี้ย มันไม่มีเสียงไม่มีแสงไง เราก็ไปเร็วๆเลยแล้วกัน แต่เรายังลุ้นการ์ดนิวอยู่นะปึ๊บ เอ้ยนี่ไงโรตอมได้แล้วครับเพิ่มอีกหนึ่งใบ เจ๋งมากเอ้ยอันนี้ก็ใหม่ๆดอนแฟนนะครับแมมมอส ได้มาอีกสองเลยเว้ย ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ เฮ้ยเดี๋ยวไว้ใหม่สามใบ เฮ้ย อ๋ออันนี้ อี เอ็กซ์ ตกใจตกใจ โอเคกาชอมนะครับครบแล้วสองใบผม <laughs> เล่นเด็กกาชอมได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปลอง ไปครับ น่าจะขาดพวก อี เอ็กซ์ อะผมว่าพวก อี เอ็กซ์ จริงๆมันออกยากนะเพื่อนๆ เท่าไหร่ละ หกสิบเจ็ด แปดใบครับมา ผมว่าครบได้เนี่ยครบได้ฮึบ แสงเสียงมาครับ โอเคมีแสงหนึ่ง จัดไป ซองสามเหรอซองสามหรือซองสี่ ไม่ใช่สามถ้างั้นก็สี่ นั่นไงอุ้ยเทนเนอร์โอเคขอร้องอย่าเป็นอย่าเป็น อีอีลีด้าเหรออะไรอะถ้าน้ำไม่เอาแล้วว่าผู้หญิงอะขอขอคนอื่นนะได้โปรด <laughs> มา โอเคครับอีลีด้าใบที่สาม What the hell โอ้โหมีอีกไหมอะเฮ้ย raichu อันนี้ใบใหม่ เฮ้ย โอเคมีให้ลุ้นครับมาเชมินเอาให้ครบหน่อยลูกสองใบเออ ขอยังไงได้อย่างนั้นเลยเว้ย ไปครับไปครับแพ็คนี้ผ่านแพ็คนี้ผ่าน โอเค ต้องให้ผ่านแหละสองดาวมายังไงก็ผ่านเพื่อนๆซ้ำไม่ซ้ำยังไงผมให้ผ่านหมดนะครับถ้ามีสองดาวนะเฮ้ย อ๋ออันนี้ไม่ใช่สามดาว โอเคครับ เรียบร้อยนะครับไป โอ้โหเดี๋ยวอีลีด้านี่คือมาสามใบ งงมาก มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ขาดอีกเจ็ดใบครับ ครบไหม เริ่มตึงๆแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกหกแพ็คครับไป ต้องบอกว่าหกสิบแพ็คดิไม่ใช่หกแพ็ค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูถึงตรงนี้นะยังไม่ได้กดไลค์นะครับยังไงช่วยรบกวนกดไลค์กด sub กันไว้หน่อยนะสาม สอง หนึ่งฮึบ โอ้โหขายของปุ๊บเกลือเลยอะ <laughs> ขายของปุ๊บเกลือเลย เฮ้ย อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อื้อหือ อาเซอุส ขอตัวอื่นได้ไหมอะริฟฟอนกับอีวุยสองล่างผมยังไม่ได้สักใบเลยนะทั้งสองล่างเลยครับ โอ้โหขออีวุยได้ไหมอะอยากได้น้องวุยอะ ไม่ใช่ร่างแรกนะไม่เอาละนั่นไง <laughs> ไม่ใช่ร่างแรกครับไม่ใช่ร่างแรก เอ้ย ได้หรือเปล่าอันนี้ฮึบ โอเคอันโนน ใบใหม่ครับอันนี้ใบใหม่ ไปต่อครับ ชึบชึบ อุ้ย อี เอ็กซ์ ได้โปรดได้โปรดรีฟอนรีฟอนรีฟอน เอ่ออาเซอุสอีกแล้วมันออกง่ายเหรออาเซอุสเนี่ย ซองนี้เหมือนไม่มีการ์ดใหม่เลยนะ โอเคครับเรียบร้อยไป โดนเล่นแล้ว ตอนนี้ เท่าเดิมนะครับขาดอีกเจ็ดใบนะ สาม สอง หนึ่งฮึบ มาเพิ่มหน่อยได้โปรดเสียงแสงแสงเสียงเสียงแสง ชัว โอ้โหนี่ไงมันเริ่มเกลือแล้วจริงด้วยเพื่อนๆโอ้โหหมดแล้วครับหมดก๊อกแล้วตอนเนี้ย ไม่มีเสียงไม่มีแสงกี่รอบแล้วเนี่ยเอ้ยโครแบทอันใหม่ โอเคอย่างน้อยเราได้การ์ดใหม่มาหนึ่ง แต่มันจะไม่มีการ์ดสวยๆเลยเหรอ อ้าวเบลเกียรัส โอเคไม่มาสองนะครับ เฮ้ยต้องให้อภัยแล้วป่ะแบบนี้ เดี๋ยวมาริวขึ้นหน้าเลยเหรอลูก มีปะอย่าอย่าบอกว่า godpack นะ โอเคไม่ใช่ครับตกใจ นี่ผมเปิดจะจะครบ คือมีการ์ดจะครบหมื่นใบใช่ป่ะเพื่อนๆผมเนี่ยเคยได้ godpack แค่ใบเดียวนะครับไม่ใช่ใบเดียวซองเดียวนะตั้งแต่เล่นมา จะให้ดูว่ามันเกลือขนาดไหนนะไปครับ โอเค หมาที่คุณเคยนะครับ เดี๋ยวเบลเกียรัสคือตอนแรกไม่มีพอมาปุ๊บมาสามใบคืออะไรสามใบติดในสิบซอง ซองสุดท้ายโอเคเรียบร้อยนะครับ เกลือเรียบร้อยเข็มปัด ไปครับ ขาดพวกอีวุยอ่ะที่ผมบอกอ่ะไม่มีทั้งธาตุน้ำทั้งน้ำแข็งกับพืชใบใหม่ครับไม่มีเลยนะขาดห้าใบเอง อ่ะมา ใกล้หมดแล้วสี่ สี่สิบแพ็คสุดท้ายนะครับ เอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆเอาจริงคลิปเปิดทีนึงมันเฉลี่ยครึ่งชั่วโมงนะเกมเนี้ยนานมากฮึบ เนี่ยเดี๋ยวไม่มีเสียงไม่มีแสงจริงดิโอ้โหกี่รอบติดแล้วเนี่ย อ้าวเดี๋ยวใบใหม่ โอ้โหแต่คือแบบ อยากลุ้นน่ะ โอเคไปครับ ขอ อี เอ็กซ์ ธรรมดาก่อนก็ได้ไหมอ่ะคือถ้าครบแล้วผมจะได้แบบ คือผมจะกลับไปเกิดไม่ใช่เกิด <laughs> กลับไปเกิดเฉยกลับไปเปิดซองเก่าๆนะครับ ผมก็อยากให้มันครบไม่ใช่อะไรอ่ะอยากไปเปิดซองซองแรกอ่ะ โอเค palkia นะครับขาดเยียก้าป่ะโอเคมาละ ขอหน่อย น้องคอยนะครับน้องคอย ใบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แพ็คที่เก้าแล้วก็สุดท้าย โอเคเรียบร้อยนะครับ ไปครับ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง อืมเก็บเข้าไป เราขาดใบอะไรเนี่ยเดี๋ยวนึงนะขอดูหน่อย กดดูไม่ได้อีกไม่เป็นไร กดดูไม่ได้ก็ต่อเลยแล้วกัน ขอเสียงขอแสงขอเสียงขอแสงขอเสียงขอแสงฮึบ โอเคมีเสียงหนึ่ง ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด สองสามมั้งหรือว่าสองโอ้โหสองสองเลยว่ะ โอเค เชมินใบที่สามนะครับ จัดไปอันนี้ให้อภัยน้องเชมินมา เอาจริงพวกการ์ดโปเกมอนพืชผมว่ามันสวยอะผมชอบนะชอบธีมเขียวๆพืชๆ อืมไปครับ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ตกใจ สองแปดเฮ้ยอันนี้มีลุ้น โอเคมาริว หรือว่าหนึ่งดาวทองมันมีแค่นี้รู้สึกผมได้วนแล้วนะ ซองสุดท้ายนะครับ จบครับไปเหลืออีกยี่สิบใบเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบใบยี่สิบซองนะครับสองครั้ง เอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆขาดอีกห้าใบเท่านั้นจะครบแล้วไป ได้โปรดขอแค่เสียงกับแสงมาจริงๆทุกอย่างคลี่คลายเสียงกับแสงเสียงกับแสง โอ้โหเดี๋ยว ถามจริงมันเงียบไปหรือเปล่าครึ่งหลังเนี่ยเฮ้ยฮีฮีฮีทรันเหรอ โอเคใบใหม่ได้มาอีกหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยอันนี้ อี เอ็กซ์ มา อี เอ็กซ์ นี่มันมาไม่กี่ตัวมันมาตัวจมูกตัวแล้วก็อาเซอุสนะครับที่มันมาเนี่ย โอ้โหหัวจะปวดเลย เอาจริง อี เอ็กซ์ นี่มันหายากนะเพื่อนๆเหมือน มันจะหายากกว่าการ์ดหนึ่งดาวทองอีกอะเปอร์เซ็นต์ออกมันน้อยกว่านะ โอ้ผมว่าน่าจะหมดหวังแล้วว่ะ เสียงแสงก็ไม่มีนะครับ มาให้มันจบไปเดี๋ยวเราลุ้นสิบซองสุดท้ายกัน นี่ไงพอมันออกเนี่ยมันชอบออกซ้ำ <laughs> เปิดตั้งนานไม่ออกออกปุ๊บออกรัวๆ มาครับสิบซองสุดท้ายเอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆโหนี่ผมเกือบครบหมื่นใบแล้วนะการ์ด นี่ขาดอีกสามใบเท่านั้นนะครับจะครบแล้วนะมา ได้โปรดจบทีฮึบ ไปเลยละกัน โอเคมีแสงลุ้งปิดท้ายครับ <laughs> วันนี้ผมลุ้นปิดท้ายเลยนะ โอ้ขอแรงๆนะขอแรงๆเอ้ยอันนี้มีลุ้น มีเขียวๆผมว่าใช่ลิฟอน โอเค มาแล้วลิฟอน โอ้โหใบแรกนะครับยังจัดเด็กไม่ได้นะมันต้องสองใบนะ ขออีกใบได้ไหมอะ ยังมีโอกาสยังมีโอกาส เพราะลิฟอนมันมันไม่จำเป็นต้องใช้เสียงกับแสงนะครับ มา เฮ้ยเฮ้ยลิฟอน โอเค <laughs> โอเคครับครบโอ้โหไปอยู่ซองสุดสิบซองสุดท้าย my god ตอนนี้ขาดอีบุยน้ำแข็งนะ อีบุยน้ำแข็งอย่างเดียวเลยมั้ง จะครบแล้วอ่ะ โอเคมีให้เราลุ้นระหว่างทางด้วย อันโนนนะครับ ไป เหลืออีกปะเหลือซองสุดท้ายปะ หมดแล้วเหรอ โอเคซองสุดท้ายครับ น่าจะได้ครบแล้วมั้งหนึ่งดาวทอง เอ้ยใบใหม่ <laughs> จัดว่าอุชุกี้ป่ะมันชื่ออุชุกี้ป่ะ ไม่รู้ผมผมจำไม่ได้อะมันนานแล้วอะ ใครรู้ก็พิมพ์บอกมาหน่อยนะครับภาษาญี่ปุ่นนะ โอเคไหนดูซิ เหมือนผมจะขาดอีบุยน้ำแข็งตัวเดียวมั้ง เปิดจัดหนึ่งแพ็คใหญ่นะครับ อ่ะอีบุยอุชุกี้ เดี๋ยวขาดสองใบเว้ย เดี๋ยวไปเช็คก่อนขาดอะไร ซองล่าสุด อันนี้ อ๋อ เดียก้านะครับ Origin เออ เดียก้าขาด อ๋อ ใช่ ขาดเดียก้ากับอีบุยน้ำแข็งเนี่ย กราเซียน อี เอ็กซ์ โอเค ก็วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว level up เฮ้ย ผมได้มาเพิ่มอ่ะ เปิดต่อ ไป เราลุยต่อเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่อะไรมัน โอ้โห เนี่ยมันกดไม่ได้ไง อ่ะไป มาครับ เราอาจจะมีโอกาสเป็นเพื่อน อาจจะจบที่ซองนี้เลยก็ได้ เอาให้มันจบไปเลยคลิปนี้คลิปเดียว สำหรับแพ็คนี้ เลือกหน่อย ไม่มีซองประหลาด เอ้ย ซองประหลาด พูดถึงก็มาเลย นี่แหละ โอเค เรียบร้อยครับ จบ ไม่มีอะไรเพื่อนๆ <laughs> จบครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยเปิดทีละวันแล้วกัน เออ หวังว่าจะได้ ขาดแค่สองใบเอง เดี๋ยวก็น่าจะครบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเอาไว้เท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาอยู่ดูเป็นเพื่อน ร่วมลุ้นนะ ก็สำหรับใครที่จะเปิดผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ นี่การ์ดเทรนเนอร์นะครับ สามใบเพื่อนๆ โอ้โห หัวจะปวดนะ แบ่งไปใบอื่นบ้างก็ไม่ได้นะ อ่ะ โอเค เท่านี้แหละ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย